สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Library for You ในช่วง U B U Politics กับผมนายอนิรุทธมากมูลครับ ในช่วงนี้ของรายการนะครับ เป็นช่วงที่จะพาทุกท่านเกาะติดสถานการณ์ การเลือกตั้งก็จะมีทั้งหมด สี่ episode นะครับ สามารถติดตามได้ที่ช่องทางที่ทุกท่านกำลังชมอยู่ได้ตอนนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้งสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมไปถึงเรื่องนโยบายต่างๆของแต่ละพรรคกับหลักความคิดว่าจะมาในรูปแบบไหน เดี๋ยวเราไปพบกับพรรคแรกเลยครับ ชื่อพรรคว่า U B Unity ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม และตอนนี้เราก็ได้อยู่กับพรรค U B Unity เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญแนะนำตัวให้ผู้ชมทางบ้านได้รู้จักกันเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมนายเกียรติศักดิ์ชนะพันธ์นะครับ จากคณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับ ผู้ดำรงตำแหน่ง ผู้สมัครตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาวินีมะนาวนอกนะคะจากคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ผู้ลงสมัครในตำแหน่งอุปนายกฝ่ายหญิง สโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
พวกเราพรรค ยูบียู
ยู บี Unity เบอร์หนึ่งค่ะ
Unity เบอร์หนึ่งครับ
อ่าครับผมเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้นำเสนอวิสัยทัศน์รวมไปถึงนโยบายช่วงที่ผ่านมาในวันที่ห้าอยากจะรู้ว่ากระแสและก็ผลที่ตามมาเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้พูดไปในวันนั้นครับ
ค่ะสำหรับกระแสในการดีเบตแถลงนโยบายในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งได้ผลตอบรับที่ดีค่ะ เนื่องจากว่าในการแถลงนโยบายต่างๆของพวกเรานั้นได้มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ทั้งกิจกรรมต่างๆในมหาวิทยาลัย
ครับผม
ซึ่ง ทางเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาดูไลฟ์ผ่านทางไลฟ์สดก็แสดงความคิดเห็นในทางที่ดี
ครับ
แล้วก็มีความคิดเห็นที่ว่า ต้องการที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนา ตามรูปแบบของพวกเราเช่นกันค่ะ
ครับผม ถ้าพูดในเรื่องของชื่อ U B Unity อยากจะรู้ว่าทำไมถึงชื่อว่า U B Unity และ U B Unity มีความหมายยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับ ยู บี Unity นะคะก็คือ ยู บี ยู ก็คือมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีของพวกเราในภาษาอังกฤษ
ครับผม
ตัวย่อภาษาอังกฤษ แล้วก็ Unity นะคะก็คือการที่คนหลายๆกลุ่มเข้ามารวมตัวกัน
ครับ
ซึ่งถ้ารวมๆแล้วก็คือ ยู บี Unity ก็คือการที่ นักศึกษา ในมหาวิทยาลัยของพวกเราจากหลายๆคณะหลายๆสาขาแล้วก็หลายๆชั้นปีค่ะเข้ามารวมตัวกันในให้มาเป็นมาอยู่ในพรรค
ครับ
U B Unity ของพวกเราจึงทำให้เกิดเป็น U B Unity
ครับผม
จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ก็พูดได้ว่าเป็นการรวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นชั้นปีไหนก็ตามแต่เราก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยของเรานั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ถ้าพูดในเรื่องของอ่านโยบายที่ผ่านมาที่ได้นำเสนอไปซึ่งต่างมีหลายนโยบายมากอยากจะรู้ว่านโยบายไหนบ้างที่คิดว่าสำคัญต่อการพัฒนามหาลัยของเราบ้างครับ
ครับผมจะเสนอนะครับ เอ่อนโยบายพี่น้องฮักแพงครับเป็นการจับเฟชชี่ต่างคณะครับซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ให้กับพี่น้องครับ
ครับผม แล้วกิจกรรมนี้สามารถติดต่อได้ผ่านช่องทางไหนบ้างครับ
ครับสามารถติดตามทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ ยู บี Unity ครับ
ครับผมแล้วถ้าพูดในเรื่องของกิจกรรมซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่ากิจกรรมในแต่ละปีในมหาลัยของเรานั้นก็จะมีการประกวดเฟชชี่การรับน้องการบายศรีสู่ขวัญทางพรรคเราเองเนี่ยคิดว่ากิจกรรมไหนบ้างที่มีความแปลกใหม่ที่แตกต่างไปจากปีที่แล้วบ้างครับ
ครับผมจะเสนอกิจกรรม เอ่อ ยู บี ยู Festival ครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นการปล่อยของให้กับคนที่มีความสามารถครับไม่ว่าจะเป็นการร้องเล่นเต้นหรือว่าวิชาการครับ
ครับผม
ซึ่งในนโยบายกิจกรรมนี้นะคะเราก็จะมีการเปิดเวทีในการให้นักศึกษาทุกคนได้แสดงทัศนคติ
ดี
โดยการเปิดโต้วาทีค่ะเป็นเวทีโต้วาที
ครับผมก็พูดได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ให้นักศึกษาไม่ว่าจะเป็นชั้นปีไหนก็ตาม เป็นพื้นที่ในการแสดงความสามารถไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นและก็การแสดงความคิดเห็นเพื่อที่จะพัฒนาในมหาลัยของเรานั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีก นโยบายหนึ่งก็คือนโยบายคิดใหม่ทำใหม่ ยู วี ยู เฟชชี่ค่ะซึ่งมัน สอดคล้องกับ เขาเรียกว่าประเด็นเป็นประเด็นสำคัญเลยทั้งในมหาวิทยาลัยของพวกเราก็คือเรื่องของการประกวดเฟชชี่
อ๋อ เพื่อที่
ซึ่งในการประกวดของพวกเรานโยบายของพวกเราก็คือพวกเราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำกิจกรรมใหม่ทั้งหมดค่ะซึ่งเราก็จะไม่ได้เน้นที่การที่แบบจะต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือ
ครับ
lady boy เรามองกันที่แบบ
ใช่
ศักยภาพของนักศึกษาความสามารถของนักศึกษาโดยเราไม่ได้เน้นกันไปที่หน้าตาของพวกเขาอย่างเดียว
ครับ
เราเน้นไปที่ด้านของความสามารถของพวกเขาให้พวกเขาได้มี จุดยืนในการแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาค่ะ
ครับผมก็พูดได้ว่าเป็นกิจกรรมเฟชชี่โดยมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ให้ให้มีความทาเลนต์มากขึ้นโดยการตัดสินจากความสามารถไม่ไม่จำเป็นต้องตัดสินที่หน้าตาว่าต้องสวยหล่อเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ หน้าตา ใช่ค่ะ
ครับผมแล้ว ที่เราพูดมาเมื่อกี้อยากจะรู้ว่าถ้าว่าพรรคเราไม่ได้รับการเลือกตั้งเรายังจะพัฒนามหาลัยของเราต่อไหมแล้วอยากจะพัฒนาในด้านไหนบ้างครับ
สำหรับพรรคของพวกเรานะคะก็ยังจะ
ครับ
ถึงแม้จะได้หรือไม่ได้เราก็ยัง มีหน้าที่ที่จะพัฒนาต่อไปค่ะเนื่องจากว่าเราเป็นนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีหน้าที่ของพวกเราก็คือนอกจากจะเรียนหนังสือแล้วเราก็ยังมีหน้าที่ที่ต้องพัฒนาทั้งในด้านของการแสดงทัศนคติต่างๆให้กับทางมหาวิทยาลัยหรือการลงมือทำในสิ่งต่างๆกับให้กับทางมหาวิทยาลัยค่ะ
ครับผมแล้วเมื่อสักครู่เราก็ได้เห็นถึงการแสดงวิสัยทัศน์รวมไปถึงนโยบายต่างๆของพรรค ยู บี Unity แล้วนะครับว่าจะมาพัฒนาในเรื่องของนโยบายไม่ว่าจะเป็นพี่น้องฮักแพงที่จะเป็นกิจกรรมสามสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องปีไหนก็ตามสามารถสร้างความสัมพันธ์กันได้โดยผ่านทางช่องทางในออนไลน์เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเป็นในเรื่องการพัฒนากิจกรรมนั่นก็คือกิจกรรม ยู บี ยู Festival ที่จะเป็นพื้นที่ในการให้ทุกคนได้ออกมาแสดงความสามารถพิเศษและก็แสดงความคิดเห็นเพื่อที่จะพัฒนามหาลัยของเราเนาะ
ครับ
ส่วนกิจกรรมที่อยากได้นำเสนอมาก็คือการปรับปรุงเฟชชี่
ใช่แล้วค่ะ
ให้มีการ แสดงด้านความทะเลนความสามารถนั่นเองแล้วก็ไม่ตัดสินเพียงแค่รูปร่างหน้าตาแต่ตัดสินด้วยความสามารถของเขานั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ครับผมซึ่งทำให้เราทุกคนได้เห็นถึงข้อพิจารณาในการเลือกลงคะแนนเสียงแล้วนะครับกับพรรค ยู บี Unity ทั้งนี้สุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับผู้ชมบ้างครับ
ค่ะก็อยากฝากนะคะทุกๆคนนะคะนักศึกษาในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะที่จะถึงให้อ่าอยากให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งพรรค ยู บี Unity เบอร์หนึ่งของพวกเรานะคะเพื่อที่พวกเราจะได้นำไปรับใช้พวกท่าน แล้วก็พัฒนาปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมของมหาวิทยาลัยค่ะ พรรค ยู บี Unity เบอร์หนึ่งนะคะ
ครับผมแล้วทุกคนสามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ครับทุกคนสามารถติดตามได้ทางช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับ
ครับ
ยู บี Unity ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ จี ค่ะ ก็จะ ติดตามทาง แฮชแท็ก ยู บี Unity ค่ะ
ครับผมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณกับพรรค ยู บี Unity นะครับที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับผมและสุดท้ายนี้นะครับขาดไม่ได้เลยสถานที่ถ่ายทำดีๆในวันนี้จากสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีหมดเวลาแล้วกับ ยู บี ยู Politics อี พี หน้าพบกับพรรคก้าวใหม่นะครับที่จะมาแสดงวิสัยทัศน์และก็รวมไปถึงนโยบายต่างๆให้เราได้รับรู้สำหรับวันนี้พวกเราสามคนทางพรรค ยู บี Unity และผมอนิรุทธ มากมูลต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ